สวัสดีครับข่าวสั้นกันทอล์กประจำวันนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับแฟนบอลอาร์เซนอลด้วยนะครับผมที่สามารถบรรลุข้อตกลงกับการจะแต่งตั้งอังเดร แบร์ต้าอาร์เซนอลสยามเปิดรับพรีออเดอร์เสื้อ third kit สีดำทองราคา 690 บาท สามารถสกรีนชื่อกับเบอร์ได้เลยครับ รายได้หลังหักใช้จ่ายก็สมทบทุนโครงการพี่พ้องให้น้องอิ่ม ที่จะเลี้ยงอาหารน้องๆประจำปีครับณโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ในวันที่ 25 พฤษภาคม 2568 ครับสอบถามเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook ของ Arsenal Siam ครับ The Athletic โดยเดวิดออนสตีนออกมารายงานว่าอาร์เซนอลนั้นได้บรรลุข้อตกลงกับการจะแต่งตั้งอังเดร แบร์ต้าครับผู้บริหารชาวอิตาลีในการจะมานั่งตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรอาร์เซนอลนะครับที่ว่างเว้นออกไปหลังจากที่เอดู กาสปานั้นได้ลงจากตำแหน่งนะครับโดยการเจรจาครั้งนี้นั้นสามารถบรรลุข้อตกลงได้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นไปตามกระบวนการของการสรรหาที่อาร์เซนอลต้องการให้มันจบในเดือนมีนาคมนี้นะครับรายงานระบุออกมาเพิ่มเติมว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยอังเดร แบร์ต้าเองก็ได้รับความสนใจจากหลากหลายสโมสรในยุโรปนะครับหลังจากที่เขานั้นลงจากตำแหน่งของผู้อำนวยการกีฬาที่แอตเลติโกมาดริดเมื่อเดือนธันวาคมนะครับแต่ว่าเมื่อเดือนมกราคมครับเขาก็ได้ไป take course เรียนภาษาอังกฤษนะครับเป็นการเตรียมตัวตัวเองว่าเผื่อวันใดวันหนึ่งนั้นจะได้มาทำงานที่ premierleague อังกฤษครับซึ่งในระหว่างนั้นอาร์เซนอลเนี่ยก็มีเจสันไอโต้นะครับที่มารับตำแหน่งนี้ชั่วคราวอยู่แล้วก็กำลังอยู่ในช่วงของตลาดนักเตะที่ค่อนข้าง ยุ่งวุ่นวายของปืนใหญ่ทั้งเรื่องของอาการบาดเจ็บทั้งเรื่องของการสนใจนักเตะดาวรุ่งนั่นเองนะครับแต่ความเคลื่อนไหวของอาร์เซนอลนะครับผมก็เริ่มชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับเมื่อเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์เพราะว่ามันจะมี list รายชื่อของผู้อำนวยการกีฬาอยู่ประมาณด้วยกันทั้งหมด 4-5 คนนะครับแม้ในรายของโรเบโต โอลาเบ้นะครับผมที่ทำงานที่เรอัลโซเซียดาดนั้นจะมีกระแสข่าวออกมามากที่สุดครับแต่เนื่องจากว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะพักงานครับหลังจากที่จะลงจากตำแหน่งนี้ของเรอัลโซเซียดาดนะครับทำให้สุดท้ายนะครับโอกาสและก็ความเป็นไปได้นั้นก็เลยไปโผล่ที่ตัวของอังเดร แบร์ต้านะครับรายงานระบุเพิ่มเติมว่าจริงๆแล้วนั้นตัวของแบร์ต้านั้นก็เกือบที่จะไปร่วมงานกับ AC มิลานแล้วนะครับหลังจากที่ทีมดังจากอิตาลีนั้นก็ต้องการดึงตัวเขาไปนั่งในบทบาทของผู้บริหารของสโมสรนะครับแต่เขาก็บอกว่าโอกาสในการจะเดินหน้าต่อไปของเขาเนี่ยที่มันยิ่งใหญ่นะครับก็ยังมีอยู่ก็เลยไม่ได้รีบเร่งกับการจะพูดคุยกับการเจรจากันแต่อย่างใดนะครับสุดท้ายแล้วครับเมื่ออาร์เซนอลเนี่ยได้เข้ามาพูดคุยสอบถามถึงโอกาสและก็ความเป็นไปได้นะครับเขาก็แสดงเจตจำนงที่ชัดเจนว่าต้องการมาทำงานกับอาร์เซนอลแล้วก็ได้ปฏิเสธกับ AC มิลานไปนั่นเองนะครับผมซึ่งการพูดคุยของระหว่างทั้งสองฝั่งครับทั้งอาร์เซนอลแล้วก็อังเดร แบร์ต้าเนี่ยครับในความเป็นจริงคือเพิ่งจะเริ่มแบบจริงๆจังๆเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเองแต่เนื่องจากว่าเขาเตรียมตัวตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้าเขามีโอกาสทำงานกับอาร์เซนอลนั้นเขา มีแผนงานยังไง สุดท้ายเมื่ออาร์เซนอลเปิดฉากเจรจานะครับทุกอย่างก็เลยคืบหน้าไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็เข้าสู่กระบวนการในระดับสูงนะครับผมก่อนที่จะหาข้อตกลงร่วมกันได้นะครับผมโดยการผลักดันครั้งนี้นั้น ก็แน่นอนนะครับว่าก็ประกอบด้วยกันกับทั้งริชาร์ดกาลิกที่ปัจจุบันนั้นนั่งตำแหน่งของกรรมการผู้จัดการนะครับมีทั้งทิมลูวิสที่เป็นรองประธานของสโมสรอาร์เซนอลแล้วก็รวมไปถึงกับจอร์จโคเรนเกนนั่นเอง แต่คนที่ให้ข้อมูลมากที่สุดนะครับก็คือตัวของมิเกลอาร์เตต้าที่ต้องบอกว่าจะต้องเป็นคนที่ทำงานร่วมกันกับตำแหน่งนี้มากที่สุดในแง่ของการซื้อขายแล้วก็ทิศทางของการจะขับเคลื่อนต่อไปเกี่ยวกับแนวทางของสโมสรนั่นเองนะครับตัวของอังเดร ไบรตันนั้นก็ประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับตอนที่เขาดำรงตำแหน่งผู้จัดการกีฬาของสโมสรแอตเลติโกมาดริดนะครับแล้วก็เป็น ชิ้นส่วนเป็นจิ๊กซอว์สำคัญดีกว่าในแง่ของการซื้อขายนักเตะนะครับจนทำให้สโมสรนั้นคว้าแชมป์ทั้งในประเทศและก็นอกประเทศนั่นเองนะครับแล้วก็หลังจากที่อิ่มตัวกับการทำงานที่มาตราหมีนะครับเขาก็เลยออกจากตำแหน่งเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาครับซึ่งการแต่งตั้งครั้งนี้ของอาร์เซนอลนะครับก็ถือว่าเป็นก้าวต่อไปของทีมนะครับเพราะว่าจุดสำคัญคือตัวของแบร์ต้านั้นมีประสบการณ์ในบอลยุโรปเป็นอย่างยิ่งครับซึ่งปืนใหญ่ก็จะเป็นต้องการคนที่มีประสบการณ์เพื่อผลักดันให้ตัวเองนั้นไปอยู่ในสโมสรระดับท็อปของยุโรปครับแล้วก็ที่สำคัญก็คืออาร์เซนอลกำลังจะเข้าสู่โครงสร้างของการมีสโมสรในเครือข่ายนะครับเพื่อเป็นการเสริมศักยภาพในแง่ของการซื้อขายนักเตะหรือว่าการมีนักเตะในอนาคตต่อไปนะครับก็คงต้องดูกันต่อไปว่าฝั่งของอาร์เซนอลจะมีโปรเจกต์อะไรออกมาเพื่อที่จะรองรับความสามารถของแบร์ต้าและก็แบร์ต้านั้นจะสามารถเซ็นสัญญาได้อย่างที่ปืนใหญ่ต้องการกันหรือเปล่าครับ